กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปฟิตเนสกันครับ
There you go. Home sweet home.
There you go. Outfit of the day. Let's work out. Here we go again. ไปฟิตเนสแล้วครับ ชุดพร้อมละ เดินทางครับ เจอกัน ถึงแล้วนะครับ Here you go. ที่นี่ครับ เอช วัน Fitness Society where I'm workout. ครับท่าแรก Dumbbell Shoulder Press ครับท่าที่สอง Side Lateral Raise มาครับท่าที่สาม Dumbbell Reverse Fly มาครับท่าที่สี่ครับ Easy Bar Upright Row ดัมเบลให้เราเล่นยังมากมายครับ จบด้วยการเก็บ cardio กันครับ วิ่ง treadmill กันไป เจอกันครับ อ่า อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ลองทำออกกำลังกายครับที่ เอช วัน Fitness Society ที่เมืองกาญจน์บ้านเรานะครับ Peace.